ตายเป็นตายให้คู่นี้ครับชิงถ้วยพระราชทาน จะสมศักดิ์ศรีสมพระเกียรติ แค่ไหนครับปวดหัวใจเหลือเกิน
ปีหน้าผู้ใหญ่ต้องทำอย่างนี้ไว้10 ตัวนะ ผู้ใหญ่เจษฎาพรมูลสถาน
ผู้ใหญ่หนุ่มไฟแรงชอบกีฬาทางน้ำ
โชคอุดมทรัพย์ ลงทุเรียนใหญ่ แดงเทพมงคลชัยบางอ้อ น้ำเงินพรวัฒนาวัดมาปางหวานลพบุรีครับพี่น้อง วีระบางกระทุ่มเมืองกล้วยตากหวาน มาเจอเรือดีเทพมงคลชัยดงมายงชิด ออก
มาเลย เอาละเว้ยมาแล้วจ้า คู่นี้อันตรายต่างคนต่างพายต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพมงคลชัยล่องน้ำเงินพรวัฒนาอะไรบอลไม่เบียด100 เมตรแรกเบียดกันมาด้วยเบียดกันมาแล้วเว้ย
โอ้สิว่าจะจบเที่ยวเดียวหรือว่าจะจบ3เที่ยวหรือว่า2เที่ยวยังไงในเรือคู่นี้ชิงถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติครับดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในตาเอาละเว้ยไม่แน่ไม่นอนเจ้าภาพจะเพียบหรือไม่ในเมื่อมงคลชัยเทพมงคลชัยเทพมงคลชัยกับพรวัฒนามงคลจะแซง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 
เทพชัย
อีกแล้ว
โอ้ย
อีกแล้วถ้าเรือคู่นี้มันและสมพระเกียรติตบมือ
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าหยิบปากกาแท่งละ180,000ขีดปาด
ด้ามไหนวะพี่เอามาดูดิ
ล่องน้ำน้ำเงินครับพรวัฒนาวัดมะปางหวานลพบุรีชนะไปในเที่ยวแรก
หลวงพ่อเรือแพ้ครับหลวงพ่อ ไปหมดเลยครับเมื่อคืน
เสียต่อคนเดียวโดนเยอะเลยอ่ะ
ออกมาเลยเอาละเว้ยมาแล้วจ้า แดดลมลมโชยต่างคนต่างพายต่างคนต่างบดต่างคนต่างเปลี่ยนในคู่นี้อันตรายต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพายกันมองไม่เห็นตัวคนล่องน้ำน้ำเงินเอาลงไว้เทพมงคลชัยพายแรงจะแสงมาพอวัฒนาปี้แล้วพอวัฒนาปี้แล้วจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นเอาแล้วเว้ยไม่แน่ไม่นอนเป็นเรื่องเป็นราวจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งหรือไม่ในเมื่อดูตามสายตาเทพมงคลชัยหนีแล้วมงคลชัยหนีแล้วเอาละครับวัฒนาจะแซงวัฒนาจะแซงวัฒนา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 
บอกเอาเส้นชัย
กรรมการยกธงตัดสินทันทีร่องน้ำน้ำเงินเทพมงคลชัยเทพมงคลชัยเทพมงคลชัยเทพ
มงคลชัย
อ๋อเฮ้ยมึงไม่เหนื่อยมั้งไงหนู
ขอเรียนเชิญ ผู้จัดการทีมเรือพรวัฒนา ขอเรียนเชิญผู้จัดการทีมเรือพรวัฒนาเจนาลพบุรีครับ มาจับสลาก ร่องน้ำพายเที่ยวที่3ครับ เจนามาทางนี้เลยครับ
นายครับอีก2เที่ยวแน่นอนครับนายครับ
มันคงไม่มีสี่เที่ยว
ไม่มีแถมกว่านี้นะครับถ้า4เที่ยวเรือต้องเสมอครับนาย
ผมบอกแล้วไอ้คู่เนี่ยผมเดาไม่ผิดหรอกปีพูลลังสรรค์ครับดูที่ว่าจะได้ ถ้วยเป็นปีที่2หรือไม่ในขณะนี้กำลังชิงไหวชิงพีชิงไหวชิงพริบเพราะทั้งคู่เป็นเที่ยวชิงแชมป์ ดูซิว่าใครจะได้ ถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติไปครอบครองไว้ในซุ้มหรือว่าในภูมิลำเนาระหว่างจังหวัดลพบุรีกับจังหวัดนครนายก คู่นี้เป็นคู่ปิดกองเที่ยวสุดท้ายคงทำไมเสมอกันก็คงไม่มีเที่ยวที่สี่ เพราะเรือคู่อื่นนั้นเคลียร์กันเรียบร้อยพายกันลงตัวไปหมดแล้ว
แล้วเรือที่หมดรอบแข่งขันยังกลับไม่ได้เพราะ รอชมไอ้คู่นี้คู่เดียวครับ
เป็นคู่ไฮไลท์ครับคู่เอกนำรายการ
นี่ถ้าเกิดผู้ใหญ่เสริมอยู่คงจะสนุกแน่นอนล่ะครับ
ใช่
ลงพายแล้ว
แดงพรวัฒนา น้ำเงิน
ออกมาเลย
เอาละเว้ยมาละจ้า ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความป่าชัยเที่ยวที่3แล้วเว้ยชิงถ้วยพระราชทานใบนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปร่องน้ำแดงพรวัฒนาร่องน้ำนวลเทพมงคลชัย100 เมตรแรกไอ้คู่นี้อันตรายนะเว้ยท็อปลูกพอ
ไม่แน่ไม่นอนด้วยกันทั้งปวงในเมื่อดูตามสายตาในขณะนี้เรือและคู่หัวเสมอเสมอกันมาเอาละไว้เฮโลสารพาเรือดีพรวัฒนาพรวัฒนาไล่ตามเทพมงคลชัยหนีพ้นไม่พ้นวัฒนาไล่บีขึ้นมาวัฒนามงคลวัฒนา
มงคล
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 วัฒนา
มงคลมงคล
วัฒนาวัฒนา
มงคล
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 เอา
เส้นชัย
เอา
โอ้ย
ลิเกมา
เอา
ปิดท้าย
อะไรไว้น่ะ
ระหว่างเทพมงคลชัยใส่กันมาลุยแหลกโอ้ยโอ้ยลำไหน อะไรจะแน่เที่ยวนี้
ลำไหนล่ะครับพี่น้อง
หรือว่า เทพมงคลจะไล่บี วัฒนาเขาจะหนีแค่ไหน
หนีแค่ไหน
ระยะท้ายๆปลายทุนเชื่อไหมพ่อคุณและแก้มขาว วัฒนาจะไล่เฉือนไล่เฉือดให้เช้าประกาศเลยเร็วเข้า ลำไหน
ลำไหนอะ
ประกาศเลยเร็วเข้าลำไหน
ลำไหนอะไรวะ
บอกกับน้านายตัดสินเลยนะ บอกกับน้านายตัดสินเลยนะ ยกธงให้พรวัฒนา คว้าชัย
เดี๋ยวเรือเทพมงคลมีอะไรฮะ เดี๋ยวคุยกันก่อนถ้ามียังไงคุยครับ
ไม่เป็นไรพี่ ประกาศได้ผล
เอาว่าไงขึ้นมานะ
กับ
มาชี้แจงแถลงไขเลยครับเพราะว่าเราอยู่ทางนี้ไม่ทราบเนาะ ฮะ เอามาครับมาครับพอวัฒนามาทางนี้เลย เอาเจ้าของเรือมาด้วยนะ
เชิญครับ
เจ้าของเรือพรวัฒนามาด้วยนะครับ เอาวีระมาทางนี้เลยนะครับก็ต้องตัดสินให้เขานะครับนะ เอาเจ้าของเรือเจนามาทางนี้ด้วยครับ เอากลับลำมาครับกลับลำมานะ ต้องข้ามมาต้องก็เข้ามาประท้วงก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ เอานิมนต์ครับท่าน ก็คือ ผมไม่รู้นะครับว่าทีมเรือพรวัฒนาเนี่ยเปลี่ยนจริงหรือเปล่า ทางนี้ยืนยันว่าเปลี่ยนไหมอ้าวเปลี่ยนคนไหนพี่ชี้ตัวเลย มันจะลงมาคนหนึ่งก็คือกรณีแบบนี้ก็คือหมายความว่า เรือกรณีพาย3เที่ยว ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้เลยนะครับฟังก่อนนะอันนี้คือหลักมาตรฐานสากลนะครับไม่ตามวิสัยคือไม่สามารถจะเปลี่ยนตัวได้ไม่ว่าจะประท้วงก่อนหรือหลังสอง คือจะต้อง พายใหม่หรือปรับแพ้ฟาว จริงๆคือตามหลักสากลนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะเรือ3เที่ยวนี่ผมจะพูดเลยว่าไม่ให้ขึ้นจากเรือ ผมย้ำเสมอว่าเรือลำใดที่พาย3เที่ยวให้โยนน้ำลงไปไม่ให้ขึ้น